ดราม่าถล่มเละชาวเน็ตเดือดแม่หยัว อี พี ห้า ฉากนี้วางยาสลบแมว กลายเป็นประเด็นดราม่าไปแล้วตอนนี้สำหรับละครเรื่องแม่หยัว อี พี ห้า กับประเด็นดราม่าดังกล่าวคือ เรื่องของแมวดำที่นำมาเข้าฉากและถูกวางยาสลบ เพื่อให้ได้ฉากที่ทางทีมงานต้องการ โดยนายเอกได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ว่าทีมงานวางยาสลบแมวจริง แมวกระตุกตัวเกร็ง แถมหนึ่งในนักแสดงอย่างบิ้นท์สิริธรที่มีดีกรีเป็นถึงผู้ได้รับตำแหน่งนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ Miss International สองพันสิบเก้า ยังออกมาโพสต์เชิงขำๆด้วยว่าต้องส่งเข้าชิงรางวัลการแสดง ยิ่งสร้างความไม่พอใจให้กับทาสแมวจำนวนมาก และต้องการคำชี้แจงจากทีมงานช่องวัน สามสิบเอ็ดในเวลาต่อมา บินก็ได้ออกมาชี้แจงในส่วนของตัวเอง โดยเธอได้โพสต์ขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้น และยอมรับผิด เพราะเข้าใจว่าเป็นกระบวนการถ่ายทำที่ถูกต้อง มีบุคลากรทางการแพทย์ดูแลแมว เธอยังยืนยันด้วยว่าไม่สนับสนุนการทารุณกรรมสัตว์ทุกประเภท อย่างไรก็ตาม หลายคนยังคงรอคำชี้แจงจากช่องวัน สามสิบเอ็ด